สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยกับพี่ไม้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันนะคะนี่นะคะสวัสดีค่ะหน่อยสิ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะไปเที่ยวนั่งเรือเที่ยวด้วยกันค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมทิวทัศน์สวยๆงามๆนะคะอันนี้ก็เป็นไร่ไวน์นะคะเพื่อนๆ เป็นไร่องุ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาคือบรรยายเกี่ยวกับที่นี่นะคะสวยงามมากค่ะปุยก็ ตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วค่ะที่เรามา นี่ค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน เห็นไหมข้างบนเนาะ สวยค่ะสวย ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทิวทัศน์อันสวยงามของเรานะคะบรรยากาศดีๆ
มีบิงเงิน
นี่ข้างนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นบิงเงินนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมสวยงามอันนี้เราก็จะล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหม สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะสวย วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวนั่ง เรือชมวิวนะคะสวยๆงามๆของเยอรมนีค่ะอันนี้ฝั่งนี้คือเมืองบิงเงินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็นไหมคะเป็น Rüdesheim นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ไวน์ค่ะ เห็นไหมคะชื่อ นี่ค่ะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะทิวทัศน์สวยๆมาฝากนะคะ นี่ค่ะ เราสองคนสวยงามไหมคะนี่พามาเที่ยวนะคะทุกคนคะ จะเสียงดังไปนิดนึงนะคะนี่เที่ยว สวยไหม ชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบสวยมาก
สวยเนาะ นี่ค่ะปุยกับพี่ไม้พามาเที่ยวกันนะคะชมบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะ ทิวทัศน์สวยๆงามๆค่ะ เห็นไหมสวยไหม ตรงนู้นก็เป็นเรือนะคะ น่าจะเป็นเรือสินค้า โกดังสินค้า นะคะ ไม่ใช่โกดังสิ เรือบรรทุกสินค้า นะคะ เห็นไกลๆนั่น แล้วนี่ก็เป็น ก็บรรยายไปแล้วค่ะ ไร่ไวน์นะคะเพื่อนๆ สวยงามกันมากเลยค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมบรรยากาศ ที่ Rüdesheim แล้วก็บิงเงินนะคะ แล้วอันนี้ก็คือแม่น้ำไรน์นะคะ ใช่ไหม
อือฮึครับใช่
นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน